กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ให้ความสำคัญโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับเพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ทำการเกษตรให้มีความอุดมสมบูรณ์ให้กับเกษตรกรในทุกๆพื้นที่ครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริอย่างเช่นศูนย์ศึกษาการพัฒนา เขาหินซ้อนที่จังหวัดฉะเชิงเทราศูนย์ศึกษาพัฒนาพิกูลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดนราธิวาสและก็ยังมีศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้หลายๆแห่งในทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อที่จะได้ส่งเสริมให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบการทำการเกษตรและการเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนะครับเพื่อที่จะไปใช้ในการแก้ไขปัญหา การประกอบอาชีพทางด้านเกษตรด้วยก็อยากจะ ขอเชิญชวนพี่น้อง ประชาชนชาวไทยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนั้นได้เข้าไป ใช้บริการจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาการเรียนรู้ที่มีอยู่แต่ละภูมิภาคแล้วก็ไปท่องเที่ยวในศูนย์ศึกษาเหล่านั้นเพื่อที่จะได้ความรู้ได้ประสบการณ์และได้ความเพลิดเพลินเจริญใจและก็เกิดประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพด้วยครับ
จากแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการทำการเกษตรในทุกๆด้านนะครับช่วยพลิกฟื้นพื้นที่ทำการเกษตรให้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนครับ